สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนยามเช้าๆ มื้อนี้พามาชมบักแตงนะคะ บักแตงแม่น้องมะนาวเริ่มสิออกดอกเป็นหน่วย หลังจากที่ปลูกมาหลายอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ นะคะ บักแตงนี่ก็เป็นพืชที่ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวประมาณ 50 มื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ปลูกไว้ก็บ่ดนเนาะนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เริ่มสิเป็นหมากเป็นหน่วยให้กินแล้วนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้พามาชมแต่เช้าๆ นะคะพี่น้องนะคะ เห็นบ่นะคะ เริ่มออกหมากออกหน่วยนะคะ ออกดอกหลายแล้วนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ปลูกบักแตงซองหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ ก็ได้สี่ถุงปุ๋ยนะคะพี่น้องนะคะ เกิดแน่บ่เกิดแน่ก็ตามธรรมดาของเฮาปลูกเป็นผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกหยังก็ได้กินเด้อค่ะเด้อ คันแม่นว่าหมั่นปลูกนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะพี่น้อง เฮาสิได้ผักอินทรีย์ไว้กินเองเนาะค่ะเนาะนะคะ จากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะมาหดน้ำนะคะ พาชมแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยสิมาหดน้ำบักแตงก่อนนะคะ บักแตงบักเขือนะคะ อยู่นำกันแถวหมู่นี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ จากที่เคยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งการเฮ็ดตุงนะคะ ตุงสวยๆ ตุงใบโพธิ์ ตุงรูปใบโพธิ์ ตุงสามมิตินะคะพี่น้องนะคะ ก็เอาเวลาไปเฮ็ดตรงนั้นส่วนหลายนะคะพี่น้องนะคะ ขอเฮ็ดงานบุญงานกุศลก่อนนะคะเนาะนะคะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาตัดหญ้าข้างๆ บ้านข้างเฮือนนะคะ พอเฮาหดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องเฮาเลยนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาแกงหน่อไม้ส้มเด้อค่ะเด้อนะคะ แม่น้องมะนาวก็เอาบักพริกนะคะ ไปตำกับข้าวเบียร์นะคะ แล้วแต่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิใส่หรือบ่ใส่นะคะ สำหรับแม่น้องมะนาวใส่ไปนำให้มันแบบข้นๆ เนาะนะคะ แม่น้องมะนาวก็ใส่น้ำ ใส่ทุบข่าตะไคร้นะคะ ใส่กันนะคะ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ดอกค่ะ หน่อไม้ส้มข่านะคะ ใส่แต่ตะไคร้ แต่แม่น้องมะนาวใส่ไปนำพอดับคาวนะคะ จากนั้นเราจะเอาหน่อไม้ส้มของเราไปล้างนะคะพี่น้อง นี่นะคะ หน่อไม้ส้มก็แกงรอบหนึ่งแล้วนะคะพี่น้อง เหลือกระปุกน้อยๆ แม่น้องมะนาวก็เอาไปแช่เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิส้มหลายนะคะ พอล้างน้ำแล้ว นี่นะคะ มื้อนี้เราสิแกงหน่อไม้ส้มใส่เข่าไก่คือเก่านะคะ ได้เข่าไก่จากรถตลาดเนาะนะคะ เดี๋ยวสิแกงถ่าพ่อเพิ่นนะคะ มื้อนี้พ่อเพิ่นสิมาจากสวนยางเนาะนะคะ ต่อไปแม่น้องมะนาวก็จะมาปรุงเลยนะคะพี่น้องนะคะ ปรุงใส่น้ำปลาแดกจัก 2 ช้อนนะคะ ใส่เกลือ นี่นะคะ เกลือ ใส่น้ำปลานะคะพี่น้องนะคะ เหยาะน้ำปลาใส่จักหน้อยหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็จะเอาไปค้างหม้อนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจักคราวหนึ่งนะคะเด้อนะคะ รอน้ำเดือดจักคราวหนึ่งนะคะ เฮาเฮ็ดกินง่ายๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็จะเอาอันนี้เป็นเข่าไก่นะคะพี่น้อง นะคะ แม่น้องมะนาวก็จะเอาเข่าไก่ใส่ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเข่าไก่มันสุกจักคราวหนึ่งนะคะพี่น้อง พอเข่าไก่สุกจักคราวหนึ่ง เฮาก็จะเอาหน่อไม้ส้มที่เฮาล้างแล้วนะคะ นี่นะคะ เฮาล้างแล้วเฮาก็ใส่ไปเลยนะคะ หน่อไม้ส้มนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะแกงถ่าพ่อเพิ่นนะคะ มาจากสวนยาง มาจากไร่เนาะนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปอันดับสุดท้ายเลยนะคะพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปนะคะ หลังจากที่มันฟดแล้วก็มันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผักอีตู่ลงไปหรือว่าใบแมงลักเนาะนะคะพี่น้องนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงง่ายๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งรสชาติ ขาดนัวขาดแซ่บอิหยังก็เติมลงไปเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่หน้าตา เป็นตาแซ่บคักนะคะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง การที่เฮามีหน่อไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ เฮาสามารถถนอมอาหารไว้กินแบบหลากหลายเมนูนะคะ อยากกินตอนใดเฮาก็เฮ็ดกินโลด นี่นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟนะคะ เห็นบ่ แกงง่ายๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งแม่น้องมะนาวว่านะคะ ใส่ข้าวเบียร์นำข้นๆ นะคะ แล้วแต่ผู้มักบ่มักนะคะ คันบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะนะคะ ใส่น่องไก่ ใส่เข่าไก่นะคะ แซ่บๆ แซ่บๆ นะคะ ซดน้ำร้อนๆ เนาะนะคะ จากนั้นพอเพิ่นมาจากสวนยางแล้วนะคะ ประมาณเกือบจะเที่ยงแล้วนะคะพี่น้อง 10 โมงกว่าๆ นะคะ ได้บักเขียบมานำนะคะ ได้บักเขียบสองถุงนะคะ เป็นบักเขียบหนังเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บักเขียบหรือว่าบักน้อยหน่านะคะ นะคะ ได้หน่อไม้มาอีกแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าทุกอาทิตย์เพิ่นก็จะหักหน่อไม้มาให้นำนะคะ เอามาให้เมียเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่น้องแตงโมก็มาฮอดก็กินเลยนะคะ บักเขียบนะคะ นี่เป็นบักเขียบหนังเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ บักเขียบหนังหวานหวานนะคะ หวานคักนะคะ อยากพี่น้องซิมนำเด้นะคะ ว่ามันสิหวานส่ำใด เดี๋ยวเฮามาซิมนำกันเลยนะคะพี่น้อง บักเขียบหนังหวานหวาน บักเขียบหนังมันจะบ่แยกออกจากกันนะคะ เนื้อมันสุกแล้วมันก็สิเหนียวเข้าแบบนี้เลย เบิ่งจากลักษณะการกินแล้วก็หวานคักนะคะพี่น้องนะคะ น้องแตงโมนะคะพี่น้องมักคักนะคะ สี่ห้าหน่วยนะคะ กินเบิดคราวเดียวนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ซิมเบิ่งหน่วยหนึ่งนะคะ หวานคักนะคะพี่น้อง คันแม่นผู้ที่เป็นเบาหวานนี่น่าจะต้องเลี่ยงๆ แน่นะคะ หรือว่ากินเคิ่งหน่วยเนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่าบักเขียบมันหวานคักนะคะ ปลูกอยู่หน้ากระท่อมอยู่สวนยางนะคะ จากนั้นพามาเบิ่งหน่อไม้ส้มเด้อค่ะเด้อพี่น้อง พ่อเพิ่นได้หน่อไม้มานะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่า อันนี้เป็นหน่อไม้ที่แม่น้องมะนาวสับแล้วก็หมักเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ที่เคยลงไปเบิ่งแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดอีกคือเก่านะคะ เฮาเอาหน่อไม้ที่เฮาหมักไว้คืนหนึ่ง หมักเกลือไว้นะคะ ไปล้างจักสองสามน้ำนะคะพี่น้องนะคะ พอเฮาล้างแล้ว เฮาก็จะเอามาหมักอีกคือเก่านะคะ นี่นะคะ เป็นขั้นตอนการหมักหน่อไม้ส้มเนาะ แม่น้องมะนาวก็จะเติมเกลือไปจักหน่อยนะคะพี่น้อง อย่าเติมหลายเด้อนะคะ เติมเกลือจักหน่อยแล้วก็นวดให้มันเข้ากันอีกนะคะ จากน้ำเก่าที่เฮาแช่ไว้คืนหนึ่ง เฮาล้างถิ่มเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ ล้างถิ่มนะคะ พากย์เสียงไปก็มีน้องไก่นะคะ มาซอยพากย์นำนะคะพี่น้องนะคะ เป็นธรรมชาติของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง พอเฮานวดได้ที่แล้วนะคะ นี่เฮาก็เอาใส่กระปุกนะคะพี่น้อง ใส่กระปุก ใส่ขวดโหล ใส่ขวดน้ำอัดลมก็แล้วแต่ผู้ที่จะสะดวกนะคะ สูตรแม่น้องมะนาวจะใส่น้ำข้าวหม่าลงไปนำนะคะพี่น้อง นี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ที่เฮาคั้นกับเกลือเนาะนะคะ จากนั้นเฮาก็จะเทน้ำข้าวหม่าลงไปนะคะพี่น้อง เห็นบ่ เทไปพอท่วมหน่อไม้ก็พอนะคะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายนะคะ ใส่พอท่วมนะคะ เฮาก็ปิดฝา ปิดฝาไว้ในบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ไว้ในที่ร่มเนาะนะคะ คันแม่นว่าเว้าแบบง่ายๆ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้กิน ยามใดที่อยากกินก็เอามากินเนาะนะคะ จากนั้นตื่นมายามเช้านะคะพี่น้อง ตัดภาพมายามเช้า แม่น้องมะนาวก็มาหุงข้าวนะคะ จากที่พ่อเพิ่นได้บักเขียบมาจากสวนยางมันหลายเนาะ แม่น้องมะนาวก็จะแบ่งไปใส่บาตรนำนะคะพี่น้องนะคะ คันแม่นว่ามีหยังดีๆ ก็อยากใส่บาตรนะคะ อีกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่คิดไว้ลึกๆ เฮาอยากมีของที่มันดีๆนะคะ ไว้เฮ็ดกิน แล้วก็แบ่งไว้ใส่บาตรนำซุมื้อนะคะ แต่ว่าบางมื้อแม่น้องมะนาวก็บ่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าบ่มีกับข้าวเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง การที่เฮาได้เฮ็ดบุญ ได้เฮ็ดกุศลนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาได้อิ่มอกอิ่มใจ สบายอกสบายใจนะคะ ขอบุญกุศลส่วนนี้นะคะ แผ่ไปยังพ่อใหญ่ของแม่น้องมะนาวนะคะ จั่งใดก็ให้พ่อใหญ่ไปอยู่หม่องที่มันดีนะคะ บ่ให้มีทุกข์ มีโศก มีเศร้าอิหยังต่อไปนะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังแฮงใจแม่น้องมะนาวนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างสิยาวแฮงนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ